โอเคครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีโหลดและติดตั้ง mod จี ที เอ รถแต่ง นะครับผม แล้วก่อนจะเข้าไปดูคลิปวิดีโอของผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วก่อนอื่นก็ มาดู skin ก่อนนะครับ skin ก็ เหมือนทุก mod ที่ผมสอนโหลดนะครับผมสอนติดตั้งนะ คล้ายๆกันหมดเลย ประมาณแปดตัวนะ skin ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน มาดูรถบ้างนะ รถก็มีหลายคันอยู่นะทุกคน มาดูกระบะคอกด้วยนะทุกคน มีกระบะคอกด้วยนะ อันนี้กระบะ แต่งนะ มาดูกระบะคอกก่อน แป๊บนะ นี่ทุกคน มอสตัวนี้ มีสนามแข่งด้วยนะทุกคน Android สิบเอ็ด Android สิบสอง เล่นได้นะ รถคอกตัวนี้มันติดบั๊กนะ เราต้องขึ้นมาอยู่บนหัวรถเนี่ยครับ ประมาณนี้เรากดเปิดประตูเลย ชนไม่ได้วะ แป๊บนึงผมขอตั้งปุ่มหน่อยก่อนนะ โอเคตั้งปุ่มเป็นปุ่มตัวนี้แหละให้เลี่ยนง่ายหน่อย เดี๋ยวผมจะพาไปดูสนามแข่งนะทุกคน สนามแข่งก็อยู่ตรงนี้เลย จุดตรงนี้ครับผม เราก็วาร์ปไปเลย อันสุดท้ายนะ นี่ นี่ไงครับสนามแข่งเราก็ หารถเราไปแข่งเลยเราจะคันไหน ไปแข่งเราก็จัดเลย มีปั๊มน้ำมันด้วยนะทุกคน มาแล้วครับผมสนามแข่ง มาเลย อืมแดกอะครับ กินขาดแล้วผมอะ หมอบยาวๆเลย เรียบร้อยครับผม ดูกองเชียร์ดิทุกคน เราไปลองดูรถคันใหม่บ้าง แป๊บนึงเดี๋ยวเราเอากระบะดีกว่า อ้าว เข้าผิด แต่อีกรอบนึงทุกคน เข้าผิด ผมน่าจะเปลี่ยนกระบะตั้งแต่ตอนนี้เลย ผมก็ไม่รู้นะว่ามันแก้เด้งยังไงนะ แต่ของผมมัน มันเด้ง มันเด้งครั้งนึงแล้วก็ผมก็เนี่ยครับ ออกเข้าใหม่ก็เล่นได้ยาวๆ ผมก็อัดคลิปให้ทุกคนดูเลยเนี่ย เดี๋ยวเราลองเอากระบะมาแข่งบ้างนะ อุ๊ย ไม่ได้เหรอ อ๋อ แป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึงนะ ครับผมเรามาลองเอากระบะมาลงแข่งในสนามบ้างนะทุกคน โอ้โห มอไซค์ไปก่อนแล้ว ไม่ได้แดกหรอกครับ อื้อหือ โอ้โห อย่างเร็ว ตึงเกิน โอ้โห ครับผมก็ประมาณนี้แหละทุกคน คลิปสอนก็จบจากคลิปนี้นะครับผม ทำตามผมเล่นได้แน่นอนนะ แล้วก่อนจะลากันไปก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ฝากกดติดตามให้ผมนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ ผมวิธีโหลดวิธีติดตั้งก็กดเข้ามาในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ นะครับผมมันก็จะเข้ามาอยู่หน้านี้ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดไปที่ mod pack วี สามสิบ เลยนะครับผม ครับผมพอเราดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับผม เราก็แค่กดเข้าไปที่ไฟล์ตัวนี้เลยครับ มันก็จะขึ้นคำว่า view นะครับผม เราก็กดเข้าไปอันที่หนึ่งนะ มันจะมีสองไฟล์นะครับ อันนี้ไอ เขียวๆนี่เป็นไฟล์ จุดสนามนะครับผม มันจะบอกว่าสนามแข่งอยู่ตรงตรงไหนนะครับ แล้วก็ กดอันที่สองก่อนนะครับผม กดอันที่สอง แล้วก็กดอันที่หนึ่งนะ ติดตั้งนะครับผม Android สิบเอ็ด Android สิบสอง เล่นได้นะครับผม เล่นได้แน่นอนนะครับ ทำตามผมเล่นได้แน่นอนนะครับผม รอให้มันติดตั้งเสร็จนะครับผม ครับผมพอมัน ติดตั้งเสร็จแล้วเราก็กดเสร็จเลยนะ แล้วเราก็เห็นไฟล์ตัวนี้ไหมครับ มันอ่านว่า Rockstar Game หรือเปล่า เนี่ยเราเราก็กดค้างไว้แล้วก็กด คัดลอกนะครับ อันที่สองนะครับ Copy หรืออะไรนะครับ กดอันที่สองนะ เราก็กดไปที่ตัวเครื่องเลยนะครับผม กดไปวางเหมือนทุกๆคลิปที่ผมสอนครับผม เขียวๆนะครับปั๊บ โปรแกรมแตกไฟล์ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งใต้คลิปวิดีโอนะครับผม โปรแกรมที่ผมใช้แตกไฟล์นะครับผม แล้วก็กดเข้าไป Android นะ แล้วก็ Data ครับผม กดวางเลย แค่นี้ครับผม รอให้มันเสร็จนะครับผม รอมันถึงร้อยนะ ของผมใช้ Android สิบสอง นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าของผมจะเล่นได้หรือเปล่านะครับผมใช้ Android สิบสอง นะ โทรศัพท์ของผมมันเป็น เอ เจ็ดหนึ่งห้า จี นะ ดูกันนะครับว่าผมใช้ Android สิบสอง มันจะเล่นได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมใช้ Android อะไรนะครับผม นี่นะครับผม Android สิบสอง นะทุกคน เรามาดูกันว่าผมเข้าเล่นได้หรือเปล่านะ ผมก็กด off play off offline นะครับผม ผมมากดอันที่หนึ่งนะ นะครับผมก็เข้าเล่นได้นะทุกคน มาดูว่ามันมีสกินอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างที่ต้นคลิปที่ผมรีวิวไปนั่นแหละครับผม ก็จะประมาณนี้แหละครับผม เล่นได้แน่นอนครับผม ครับผมถ้าใครชอบก็ประมาณนี้แหละครับผม ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอของผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม